ลาลาปูเสือก่อนดีกว่า แล้วก็ใส่หมวกตามลงไป ที่นี่ก็นอนอาบแดดได้แล้ว เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ฉันจองเอาไว้แล้วนะแม่นาง ตรงนี้คือที่ที่ดีที่สุดบนชายหาดแห่งนี้ มันจะต้องเป็นของฉันสิ เหรอจ๊ะ แต่ว่าฉันมาก่อนนะ แล้วไงใครแคร์ฉันอยากจะได้อะไรก็ต้องได้ เธอนี่มันหยาบคายที่สุดเลยโอ้ยเอากระดาษแข็งของเธอเนี่ยออกไปที่อื่นเลยนะชิวอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย ประกวดนางงามชายหาดอย่างนั้นเหรอ ฉันจะสมัครทันทีเลยทอมส่งปากกามาหน่อยสิฉันจะต้องชนะแน่นอน ป่ะเราไปกันเถอะบ๊ายบายครับ โอ้ยฉันไม่มีปากกาเลยสักกระด้ามเดียว นกนางนวลจ๋า ฉันใช้ขนนกเนี่ยเขียนได้นี่ ฉันอยากจะชนะบ้างจัง ทอมจัดการหน่อยสิสวัสดีครับขอห้องที่แพงที่สุดของที่นี่ด้วยครับค่ะเชิญเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ หน่อยกล้าดียังไงถึงเอาห้องราคาถูกๆมาเสนอให้กับฉันเนี่ย รู้ไหมว่าฉันคือใคร ค่ะมีข้อเสนอพิเศษสำหรับคุณเท่านั้นนะคะคุณนายนี่คือห้องสวีทสุดแสนจะพิเศษที่มีห้องเดียวบนโลกใบนี้นะคะ ฟังดูเหมือนสไตล์ที่เหมาะกับฉันเลยนะแล้วว่าแต่เท่าไหร่หรอคะ ราคาโห แพงสุดๆเลยอะ ค่ะเอาห้องนี้ละค่ะ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนที่นี่นะคะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่น่ะเหรอห้องราคาแพงที่สุดน่ะดูไม่ได้เลยทอมจัดการเดี๋ยวนี้เสียอารมณ์จริงๆเลยครับได้เลยครับ เดี๋ยวจะจัดให้อย่างที่ชอบเลยครับคุณนาย ฮัลโหลแม่สวัสดีค่ะหนูอยู่ที่ห้องค่ะแม่อยากจะดูรูปหนูเหรอคะเซลฟี่กดส่ง วางเก้าอี้เอาไว้ตรงนี้แหละ ฉันยืนจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ย อ้าวเร็วเข้าสิทอม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับว่าแต่คุณนายชอบไหมครับ แบบที่คุณนายชอบเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ย
Oh.
แถมช้างตัวนี้ก็ยังดูเหมือนคุณเลยนะครับ ว่าไงนะยายทอม ขอโทษครับก็แค่ล้อเล่นเองครับ
Oh.
2 3 4ห้องราคาแพงจังฉันมีเงินอยู่แค่เนี้ยเองค่ะคุณมีห้องที่เหมาะสมกับงบของฉันบ้างไหมคะ ห้องนี้ไงเหมาะเหม็งที่สุดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะประทับใจที่สุดเลย แต่นี่มันห้องเก็บของนี่นา ชโยฉันมีห้องเป็นของตัวเองแล้ว แต่ว่าจะต้องทำความสะอาดสะอ้านซะหน่อย โอ้เหนื่อยจัง ฉันทำความสะอาดสะอ้านเสร็จแล้ว อ้าวบัสใครกันล่ะเนี่ย อุ้ยใครจะคิดกันล่ะเนี่ย ลองใส่นี่ดูนะครับ ไม่เอาเอาอันอื่น แล้วนี่ล่ะครับ ไม่เอาเด็ดขาด แล้วอันนี้ล่ะครับ โอ๊ยไปเอามาจากไหนกันล่ะเนี่ยฮะ ทุกคนขาคุณชอบมงกุฎอันไหนมากที่สุดเหรอคะ1 2หรือว่า3คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ
ฮะ
ทอม อุ๊ย แล้วก็แปรงปัดขนคิ้วเอาให้หมดทุกๆอย่างไปเลยทอม ครับมาแล้วครับคุณนายนี่คือรายการสิ่งของนะที่ฉันจะต้องใช้สำหรับงานประกวดนี้ทำไมมันถึงได้ยาวเหยียดขนาดนี้กันเล่าแล้วฉันจะต้องไปหามาหมดนี่เลยหรือใช่ ไม่จบไม่สิ้นสักที อะไรกันล่ะคะเนี่ยรายการซื้อของเหรอ ไหนขอแอบดูหน่อยสิไฮไลท์ครีมปรับสีผิววัดอะไรกันล่ะเนี่ยอ่านไม่ออกเลยว้ายโอ๊ยน่าอายขายขี้หน้าจัง ไข่มุกหน่อยไหมครับน่าเบื่อ ทองคำล่ะครับธรรมดาเกิน จะต้องรับให้ได้ โอ้เยี่ยมเลยฉันเอาเครื่องประดับพวกนี้ไปใช้ได้นี่
Oh.
สุดยอด เอ๊ะว่าแต่อะไรกันล่ะเนี่ยกระเป๋าอัญมณีอุ้ยสวยจุงเลย โอ้ยมีคนใช้ฝักบัวอาบน้ำอยู่อ่ะ ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ แหม ฉันนี่สวยจึงสะพรึงไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะ ไงผิวของฉันสีสวยไหมล่ะ ว้าวลองบ้างดีกว่าอ๋อรู้แล้วจะต้องทำอีกแบบต่างหากแล้ว อีแย่เนื้อตัวของฉันสกปรกซกมกไปหมดเลย ว้าว เอ้ยแย่ ฝักบัวเสียครับ ฉันไม่มีชุดที่จะใส่ไปประกวดนางงามเลยอะ ทอมใจเย็นๆก่อนครับคุณนายผมรู้ว่าจะต้องทำยังไง นี่คือแฟชั่นโชว์เสมือนจริงครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามีชุดไหนน่าลองได้บ้าง ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลย เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม อย่าเร็วนักสิครับคุณมอริก้า โอ้ยคุณทำมันพังแล้วอ่ะโอ้โหอย่าร้องไห้ไปเลยนะครับฉันไม่มีอะไรจะใส่ฉันไม่มีอะไรจะใส่ฉันไม่มีอะไรจะใส่ เธอเห็นนั่นไหมทอมฉันจะเอาชุดนั้นแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าครับครับได้ยินแล้วครับเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ว้าวชุดนี้สวยเป๊ะปังมากเลย ไหนขอดูราคาหน่อยสิเร็วๆฉันอยากจะรู้ฉันอยากจะรู้โอ้โหคุณโมนิก้าจะต้องไม่ชอบแน่ๆอ่ะรู้ละ เติมศูนย์หน่อยดีกว่า แล้วตกลงมันราคาเท่าไหร่กันล่ะเนี่ยฮะอุ๊ยถูกจังฉันชอบใจสุดๆเลย โอ้ยฉันก็อยากจะมีชุดสวยๆบ้างเหมือนกันนะ ฉันไม่มีทางชนะเลยอ่ะอุ๊ย อะไรกันเนี่ย ว้าวว้าวเลื่อม รู้ละรู้ละ เอาปลอกหมอนมาทำเป็นกระโปรงดีกว่าส่วนเสื้อก็ใช้ถุงขยะ ว้าวฉันมีชุดใส่ไปประกวดแล้ว ผมของคุณโมนิก้านั้นจะต้องเป๊ะปัง ว้ายตายแล้วมีผมชี้โดดชี้เดออกมา <laughs> ไม่ได้การแล้วงานนี้ ครับทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วครับคุณนาย เยี่ยมมากเลยจ้ะแล้วมงกุฎล่ะเร็วเข้า นี่ครับนี่ครับว่าที่นางงามของทอม จ้ะฉันชอบจ้ะ ผมสวยลดโล มงกุฎก็ของจริงอ่ะอยากจะได้มั่งจัง ว้าย โชคดีนะที่ล่วงจากแค่2ชั้นเองฉันจะทำยังไงกับผมของฉันดีล่ะเนี่ย น้ำอารมณ์ นึกออกแล้ว เอ้ย ขอบคุณนะคะ นี่ไงฉันทำทรงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เอากระป๋องเนี่ยมาทำเป็นมงกุฎได้นี่นะ กล่องของหายเหรอ อาจจะมีของที่เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันโอ้ยแล้วใครอยากจะได้เช็คกันเล่าโอ้โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงของขวัญจากจักรวาล ฉันมีมงกุฎแล้วท่านผู้ชม การประกวดนางงามชายหาดกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทอมเอามงกุฎออกไปสิ เอามงกุฎออกไป อุ๊ยแล้วฉันจะเอาไปวางไว้ที่ไหนดีล่ะเนี่ย คุณจะต้องคำนวณมุมองศาให้เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็เดินให้เป็นเส้นตั้งฉากกับเส้นขนาน มันไม่ได้ยากเลยสักนิดเดียวครับคุณนายผมคำนวณมาหมดทุกๆอย่างแล้วครับว่าไงนะ คงงั้นแหละมั้ง ไปรีบไปกันเถอะทอม สนุกจังเลย รับรองฉันไม่ชนะแน่ๆเงินฉันเฮ้ยหยุดนะ นั่นมันอะไรกันนะ ใจเย็นๆก่อนครับคุณนายอย่าตื่นตระหนกครับเย้จับได้แล้วอุ้ย ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดอย่างนั้นเหรอของหมูหมูมาดูกันดีกว่าว่าใครกันแน่จะชนะ ฉันจะหั่นผลไม้เร็วเข้าเร็วเข้า ฮะ รอบนี้ฉันจะต้องชนะให้ได้ ใส่ส่วนผสมลับลงไป แล้วก็ปั่นให้เข้ากันหวังว่าจะเสร็จทันเวลานะ นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
โอ้โหเครื่องดื่มของโมนิก้านี่ดูน่าอร่อยจัง ไม่ว่ายังไงยังไงฉันก็ชนะแน่นอน
อืม
อ่อนแอก็แพ้ไปนะจ๊ะคุณน้อง งั้นลองชิมดูดีกว่านะครับ เครื่องดื่มของโมนิก้า เอ๊ะแหละ ต่อไปของบาบาร่าว้าวอร่อยจังเลยรสชาติเหมือนเครื่องดื่มจากสวรรค์เป๊ะๆอร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาในชีวิตเลย ใครชนะเหรอ บอกมาเร็วๆเข้าสิทอมเร็วๆหยุดก่อนครับ ผมบอกไม่ได้ครับ อะไรกันเนี่ยทุกคนขาเครื่องดื่มของใครดีกว่ากันเหรอคะบอกพวกเราหน่อยนะคะนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆเรื่องตรวจโลหะไม่เห็นจะช่วยอะไรได้เลยฉันอยากจะได้ทองคำแท่ง เฮ้ยฉันมาถูกทางแล้ว ทองคำน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นี่ไงเจอแล้วทางนั้นทางนั้น ตามมาตามมา อะไรกันเนี่ยฉันด้านเจอแต่ขยะ อ้าวผิดโหมดนี่นาจะต้องเปิดโหมดตรวจหานางเงือก เย้มันทำงานแล้ว ดิฉันน่ะเจอทองคำเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนฉันก็เจอนางเงือกค่ะ ฉันจะต้องออกไปแล้วแต่ว่าฉันสติแตกไปหมดแล้วทอมหายใจเข้าลึกๆก่อนครับคุณนาย เอาน้ำให้ฉันหน่อยสิแล้วฉันจะต้องสงบสติอารมณ์ก่อนโอ้โหแม่นางเอ้ยสติของเธอจะแตกไปไหนกันล่ะเนี่ยทอมเย้ คุณเลิศที่สุดเลยโอ้ครับขอบคุณครับหน่อยเนี่ยทอม โมนิก้าเย้ อุ๊ย ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ว้าวเจ๋ง บาบาร่าสวัสดีค่ะทุกคนเรารักคุณครับว้าว ฉันว่าเราชนะกันหมดทุกคนแล้วนะคะเนี่ยใช่ๆเราชนะกันหมดทุกคนเลย <laughs>